สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ อยู่กับช่องน้องดาว แสงทองฟินแลนด์นะจ๊ะ นี่ก็มาซ้อมเต้นกับพี่หญิงจ้ะ
หญิงแสงทองฟินแลนด์ค่ะ <laughs> มาซ้อมเต้นนำกันค่ะได้คู่แท้แล้วค่ะนี่ <laughs> เป็นคู่แท้กันแล้วค่ะป้าอูเพิ่นป๋าถิ่มแล้วค่ะป้าอูเพิ่นบ่มาแล้วเพิ่นมาเต้นเป็นหมู่ถาน้องดาวเพิ่นกักตัวนะคะนี่เพิ่นครบแล้วค่ะสิบสี่มื้อแล้วค่ะ
อืม
ก็เลยได้มาซ้อมเต้นกันมื้อนี้นะคะ
จ้า อันนี้ป้ารุ่นเป็นผู้ถือกล้องให้ทีมน้องๆทีมลูกสาวค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจ
จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องดาวน้องหญิงแหน่เด้อค่ะ ซอยติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ค่ะ ค่ะ
กับไม้ทองฟินแลนด์
มาเบิ่งกันเลยค่ะ เพราะว่าหางเครื่องเก่ามาเล่าใหม่
<laughs>
อาจจะใช้ไรกว่าเดิมก็ได้เนาะค่ะ <laughs>
โอเค เอาจังใดเฮาท่าแรก
เอา
ดาวต้องทวนก่อนเพราะว่าป้าหญิงนี่สิบเจ็ดปีแล้วหนูดาวเท่าใดแล้วค่ะสี่ปีบ่
ประมาณจ้ะประมาณนั้นประมาณสามสี่ปีแล้ว
ประมาณสามสี่ปีเนาะ น่าสิจำท่าได้ได้หลายบ่เนาะเอาเป็นว่า
โอ้ยหนูแหงลืมไง
<laughs> มาลองเบิ่งนะคะว่าสิเป็นจังใด
เอาเป็นสเต็ปใดอีกจ้ะ
อ่าที่หนูดาวจำได้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้
แล้วก็หนึ่งสอง สามไปทางไหนแล้วก็มาอันนี้ค่ะสองเทือทางนี้ก่อน
เฮ้ย
มันจะมีสองรอบ
หนูจำ หนูก็จำว่าได้ไหมเดี๋ยวนะ
มันจะมีสองรอบหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง คือสามไปเลยแล้วก็
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
มันสองรอบ
สาม นี่แหละประมาณประมาณนี้แต่ว่าหนูหนูก็จำว่าได้แต่ถ้าหลังจากนี้ก็หมุนหมุนปุ๊บ
หมุนแล้วก็
ต้องลองเบิ่งคลิปเก่าๆที่เขาเต้นกันนะจ๊ะ
<laughs> ลืมลืมหลงหลงแล้วจ้า
หรือบอกอะ คนที่เขาแบบ นะ
อ่า
คนที่เต้น หนึ่ง สองสี่บอก
สามแมนแมนค่ะสองรอบ เสร็จแล้วก็ท่า
แล้วก็ หนึ่งสองสามเนาะ
แมนแมนประมาณนี้ล่ะแมนค่ะ ใช่ใช่
อืม แล้วก็มาทางนี้
แมนแมนสเต็ปนี่แหละค่ะแล้วก็ว่าอันนี้แล้วก็เก้าสิบเนาะ
อือหือ หนึ่ง
เจ็ดแปด
เก้าสิบ
อืมค่ะ
แล้วก็สองสี่
แมน แมน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมุนเนาะ
ค่ะ
อืม
น้องดาวก็กำลังทวนคิดท่าเต้น
แปดเก้าสิบ
แต่ก่อนเนาะค่ะ แต่น้องก็อาจจะพอจำจำได้อยู่ค่ะ
หมุนสองในจำนี่สองสามแล้วก็กลับจ้ะ สองสามแล้วก็เพิ่นกลับมาแม่นค่ะ
สอง
สอง
สาามนะคะเทื่อที่สี่หมุนแม่นบ่จ้ะ
สี่
คือ
แล้วก็ห้า
เทื่อที่ห้าหมุน
ห้าก็ส่งแม่นค่ะประมาณนี้นี่แหละ
อืม
อันแรกมันข้างเดียวกันเนาะแม่นบ่
หนึ่ง
มันสลับข้างหรือข้างเดียวกันมันคือเฮ็ดข้างเดียวกันอยู่เออหนึ่งสอง
สอง หึบ่แม่นคนละข้างบ่จ้ะ
สี่ ห้าเพิ่นเพิ่นว่าข้างเดียวกัน
มันมันมันจั่งใดจั่งใดมันมันต้องจั่งซี้อยู่บ่นี่
อันมื้อนั้นเพิ่นพาเฮ็ดข้างเดียวกันค่ะสองสามสี่แล้วก็ห้าแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็ส่งแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดคนละข้างสองมันมันมันส่งทางนี้แม่นบ่จำบ่ได้ว่าส่งทางใดแต่ว่ามันคือท่านี้หนึ่งสองอ๋อแล้วก็สลับข้าง
เพราะว่ามัน แม่นค่ะ หนึ่ง
สอง
สองเดี๋ยวมันมัน
มันมันส่งทางนี้บ่แม่น
หนูหนูก็จำบ่ได้
เดี๋ยวต้องเบิ่งคลิปสองกับกับอูหู
แม่นจ้ะ
อืม
จำทางที่อ่าประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็สองรอบแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดท่าเมื่อกี้ท่า
ไอ้อันไหนอันไหนจ้ะ
ไอ้ก็เห็นเวลาเฮ็ด
อันไหนคะเดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึง
ลืมได้บัดนี้หนึ่ง
สองสาม
อืม
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
แม่นแม่นแม่น
สาม
แม่นค่ะ
สี่ หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าเออ
หนึ่งสองสามสี่
เออแม่นค่ะ
จักหนูบ่เคยนับจักเทื่อ
ตามจังหวะ
นี่ล่ะค่ะ
แต่ว่า
กำลังซ้อมกำลังหัดซ้อมค่ะจักหน่อยก็บ่เกินสองสามรอบค่ะก็จะไปกันได้แล้วล่ะค่ะนี่แต่ว่าน้องดาวก็ต้องไปไล่เบิ่งคลิปเก่าๆที่แบบ
สามหนึ่ง
ที่เพิ่นซ้อมไว้นะคะ
หนึ่งสองสามสี่สี่สี่หมุน
สี่จบเลยเหรอ
สี่หมุนหรือหรือ
เพิ่นล่าสุดเพิ่นบอกว่าสี่แล้วเพิ่นก็เทื่อที่ห้าส่ง
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ห้าหมุน
อืมใช่แม่นเพิ่นก็เพิ่นสอนส่ำนี้
อืม
ค่ะแต่ว่าจำบ่ได้ว่าท่านี้ต้องถามหมู่ในนี้ว่ามันอ๋อจั่งซี้ล่ะแม่นท่านี้ค่ะ
หนึ่ง
สองรอบ
สองสาม
เทื่อที่สองใช่แม่น
นี่ล่ะค่ะ
เทื่อที่สองหมุนหมุนฝั่งพี่เหรอจ๊ะ
จักหน่อยนี่พี่ ไอ้น้องเคสจะร้องเนาะค่ะน้องเคสจะร้องจะรำ
มันมันจะสลับกันนะ แต่จำบ่ได้
ให้เอื้อยดาวเต้นเพราะว่าเอื้อยดาวนี่บ่กล้าร้องเพลงค่ะ
แต่ แล้วก็ มันข้างใดก่อน
เพราะว่าอั่น
ข้างนี้ก่อนอันนี้ก็ลืมเลยเพราะว่าสอบมื้อนั้นก็
เสียงเพิ่นน่ะเสียงเพิ่นค่อยค่อยค่ะ
หนึ่ง
ลืม
เสียงน้องดาวค่อยค่อย
สอง แต่ว่า
กลับมาท่า
เราเขาแขน
<laughs> นี่ล่ะค่ะ
ก็สี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบแล้วก็มาเปิดทาง
แม่น
จ้ะเป็นแม่นอยู่บ่
บ่แม่นท่านี้ก่อนบ่ท่าอันหนึ่งสอง
อันนี้รอบแรกรอบแรกไปแม่นบ่แม่น
สาม บ่บ่ค่ะมันมีสองแบบ
อ๋อ
อันนี้แบบปรับ
อืม
แต่ว่าหันมันไปข้างหน้า
ทาง ทางนี้
ท่าแรกมันไป เริ่มทางใด
อืมแม่นบ่ อืมเอาทางเท่าที่หนูจำได้
อันท่านี้มาท่านี้ท่านี้ สามแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
แม่น
แล้วก็ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
คือสลับกัน
หนึ่งสองสาม แล้วก็เสีย
แม่น แม่นค่ะ
ว่ามันกลับมา ถ้าได้ต่อ
บาด อันนี้แล้วก็จั่งมาอันนี้ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดสองรอบเด้ว่าหั้น
ไอไอถ้าหมุนสองรอบมันมาจ้ะ
แม่นอันท่าอัน
อย่างละสองรอบ
แม่นสองสามสี่ห้าเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
อ่าฮะ หนึ่งสอง
สอง
อันนี้รอบแรกรอบแรกหนูหมุนฟังฟังผิดฟังนี้
จำว่าเด้อ
ต้องดูคลิป หนึ่ง
นี่ล่ะค่ะตอนนี้ก็เริ่ม
สองที่สามไป นะคะมา
เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ
หนึ่ง สอง
สามแล้วมันสิ
สาม อันหนึ่ง
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็มีน้ำมีนวล
สอง
ผู้หนึ่งก็แห้งแห้งค่ะ
ทางเดียวกันเนาะ
แล้วก็มาหนึ่ง
บ่ บ่คือกับแม่อุมื้อนั้นค่ะแม่อุก็
สอง แต่อันนี้อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันจะมันจะหมุนฝั่งไหนแม่จ้ะ
กับแม่หญิงก็หุ่นพอดีกันน่ะค่ะ
เอาเอาทางไหนล่ะ
น้องดาวก็ผู้น้อยแหน่ค่ะน้อยน้อยจ่อยจ่อยเนาะค่ะ
ลองลองลอง พี่ถนัดทางไหน
ไม่รู้
เออเดี๋ยวหนูลองห
นี่ล่ะค่ะ
มันต้อง
นึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บแล้วก็มาเหมือนเดิมหนึ่ง
ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องดาว
สอง สาม
ไอ้กับพี่หญิงแหน่เด้อค่ะกับอีกช่องหนึ่งค่ะช่องหนึ่งของ
หนึ่ง สองแต่สองอันเนี้ยหมุนฝั่งใดจ้ะ
ไอ้ Lucky Channel ค่ะ
หนึ่ง
Lucky Channel
สอง สาม
เพราะว่าเพิ่นเป็น
สามยกแขนหนึ่ง
หมู่น้องดาวค่ะเป็นหมู่เป็นคู่เนาะค่ะ
สอง สามเดี๋ยวหนูขอลองหมุนฝั่งนี้ก่อนนะ
เราก็เพิ่นก็อยู่นำกันแต่พันใดน่ะค่ะ
แล้วก็หนึ่ง สองสามสี่ห้า แล้วก็มา
ค่ะรอชมเบิ่งในรอบไลฟ์สดเด้อค่ะ
บ่แม่น
ว่าน้องดาวกับน้องหญิงนี่
แม่จ้ะเพราะว่าอันเนี้ยปึ๊บมันต้องหมุนฝั่ง
จะเฮ็ดออกมาดีบ่สวยบ่น่ะค่ะ
เดี๋ยวขอลองลองลองหมุนฝั่งนี้พี่
ได้
พี่ถนัดทางไหน
ได้เบิ่งเพราะว่าจื่อบ่ได้
เดี๋ยวตอนตอนตอนแรกพี่เอตีสองก่อน
ตอนนี้ก็เบิ่งคลิปที่แบบว่าเพิ่น เพิ่นคุยกันเคลียร์กันบ่ทันลงตัวปานใดเนาะค่ะ
เอา หนึ่งสองอ่ะ
ท่าแรกมันสี่
บริหาร
เพราะว่าการเต้นการอั่นสอนกันนี่ก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดน่ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาเหมือนเดิมหนึ่ง
สอง
สองสาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เนี่ยค่ะกำลังเข้ากันค่ะ
สอง สาม
แล้วก็
สี่
ต่อไปนี้ก็จะเห็นน้องดาวแล้วออกคลิปกับ
อันนี้มันสามเทื่อแล้วเนาะเพิ่นว่าสี่
ไอ้ทีมงานเราอยู่เรื่อยๆนะคะ
แต่ประมาณเราพักไว้
บ่ว่าเอื้อยแพรวหรือว่า
เพราะว่ามัน
ไอ้น้องเคสเนาะค่ะ แล้วก็ป้าแจ๋วแหน่ค่ะ
หนึ่ง
แล้วก็ที่หลักๆนี่ก็จะเป็นกับแม่แหน่จั่งซี้ล่ะค่ะ เราก็จะเบิ่งชีวิตประจำวันของน้อง แล้วก็การ
สาม
แบบจั่งใดล่ะ การใช้ชีวิตตามบ้านเราเนาะค่ะ เพราะว่าเราจะ นี่ล่ะค่ะ หลักๆก็อยู่นำแพรวพราวนี่ล่ะค่ะ
มันสองเทื่อเด้ เขาเฮ็ดสามแล้วเด้
ค่ะ
เขาเฮ็ดแค่สองพอ
อันนี้สองรอบ
หนึ่งสอง
หลังจากที่เรา
อยู่ไหนอะจะให้ถ่ายรูปให้อยู่ไหน
หลังจากที่เราพากันเบิ่งน้องๆซ้อมเต้นค่ะ เดี๋ยวป้ารุ่นจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนให้น้องซ้อมตั้งใจซ้อมเนาะค่ะ
ค่ะ
เพื่อผลงานจะออกมาสวยงามค่ะ แล้วก็ผู้ฝึกให้ก็จะ
อย่าว่าฝึกให้เขาค่ะ
ได้ให้น้องจำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุ่นจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
ค่ะจังได้ก็ฝากช่องน้องดาวแสงทองฟินแลนด์ด้วยจ้าจังได้ก็กด ฝากกดติดตามกด subscribe นั่นด้วยจ้ากดกระดิ่งนั่นด้วยจ้า
จ้า
ค่ะ
ฝากติดตามช่องน้องหญิงนะคะ หญิงแสงทองฟินแลนด์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ